ต้องขอแจกกันก่อนสำหรับบัตรชมภาพยนตร์รอบพิเศษเรื่อง Man on a Raid จาก True Vision Club รายชื่อผู้ที่ได้รับบัตรมีดังนี้ครับ ขอบคุณ True Vision Club ด้วยนะครับสำหรับบัตรชมภาพยนตร์เรื่องนี้ ต่อมานะครับเป็นเกมจากโรงภาพยนตร์ Major Cineplex และ อี จี วี ที่เราถามไปว่าภาพยนตร์เรื่อง The Adventure of Tintin เป็นการทำงานร่วมกันนะครับระหว่าง Steven Spielberg กับใครคำตอบก็คือข้อกอไก่นั่นเองครับ Peter Jackson ใครนะครับที่ตอบถูกและได้รับของรางวัลกันบ้าง เราไปชมรายชื่อกันเลยครับ ท่านที่ได้รับบัตรชมภาพยนตร์ท่านละสองใบนะครับ และก็ต้องขอขอบคุณโรงภาพยนตร์ Major Cineplex และ อี จี วี ด้วยครับสำหรับของรางวัล เกมใหม่ในวันนี้นะครับเป็นเกมจากภาพยนตร์เรื่องรักสุดท้ายป้ายหน้า ภาพยนตร์ที่สร้างจากนวนิยายติดอันดับ top ห้าในเว็บไซต์วัยรุ่นชื่อดังมาแล้วนำแสดงโดยรถเมล์คนึงนิด พร้อมกับพระเอกหน้าใหม่นะครับเพชรธกฤษ กำกับการแสดงโดยกีรตินาคอินทนนท์ผู้กำกับที่เคยผ่านงานมากมายนะครับทั้งงานโฆษณา ละคร รายการโทรทัศน์ และภาพยนตร์สั้น โดยในเรื่องนี้นะครับเป็นความรักต่างวัยที่ผู้หญิงอายุมากกว่านะครับกับผู้ชายในแบบน่ารักน่ารักนะครับ เรามีของที่ระลึกจากภาพยนตร์เรื่องนี้มาแจกกันด้วยนะครับสำหรับห้ารางวัล เอาเป็นว่าเรามาดูเรื่องราวคร่าวๆกันก่อนเลยครับ